มีครับ โอ้ ปลาหยังวะ โอ้ย ปลาเบ็ดน้อยครับ น้อยโพด ปล่อยครับผม แล้ว เอา มีตัวครับผม ไปแล้ว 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 ลากผมไปแล้ว กินแล้วเด้อครับนี่ จัด จัด โอ้โห เอาแล้ว ลากไปแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว โดนครับ โดน โดน โดนแล้วครับนี่ โดนแล้ว อู้ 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 ไปแล้ว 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 โดน โดน อู้ บักงี้ครับ บักงี้ โดนครับ โดน เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 ได้น่ะ ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว โดน โดน โอ้ ขั้นกล สวัสดีครับผม พี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วล่ะครับ กับช่องอีสานบ้านท่าเสา มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินอยู่เกาหลีใต้คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้หลังเลิกงาน โอ้ ออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาแต่มันลมดีคัก บัดอยู่หม่องเฮ็ดงานก็เอา ฟ้าก็มัวหมองหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <laughs> ไปครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หาตกมึงนะครับ มันสิมีตัวพอได้ไปกินแลงบ่ครับผม ย้ายหม่องแล้วครับพี่น้อง บ่ไหว ลมแฮงเกินทางนั้นครับ มีตัวบ่แถวนี้ มันเห็นนี่มีตัวบ่ครับ ย้อนมึงกันนะ เอา มีครับ โอ้ ปลาหยังวะ โอ้ นี่เลยครับ โอ้ย ปลาเบ็ดน้อยครับ น้อยโพด ปล่อยครับผม ส่ำนี้ก็ใหญ่ไวแท้เด้เนี่ยครับ ไป บ่เป็นหยังดอก ถุงบ่เนี่ย โอ้ แล่นจั่นเลย มีตัวบ่ครับ โอ้ น้ำตื้นโพด ตัวบ่ครับ หลายไม้แล้ว อ๋อ มีตัวครับผม ไปแล้ว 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 ลากผมไปแล้ว กินแล้วเด้อครับนี่ จัด จัด โอ้โห โอ้โห โดน โดน ปลาตะเพียนน้อยครับผม ทอดแซ่บๆครับ ใส่แซ่บๆครับนี่ โอ้ย นี่ล่ะเกาหลีเพิ่นมักครับพี่น้อง ปลานี่ ปลาอันพุงงอ เก็บก่อนครับ เอาหม่องนี้นะครับ หม่องเก่าดู คานมีหมู่ เอาแล้วครับ เอาแล้ว ลากไปแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว โดนครับ โดน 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 โอ้ ว่าแล้วสิอยู่เป็นหมู่ครับ โดนครับผม สวยครับ สวย เก็บก่อนครับ ใส่งามๆ เลยครับเนี่ย คันเบ็ดก็จะเป็นสันให้ ตัวบ่ครับ ปลากินพืช แท่งกินขี้เดียน นี่ครับ มีตัวบ่ครับแถวนี้ ครับ พอสาดครับผม ฮึบ ดูแถวนี้มันกันนะ ตัวบ่ มีตัวบ่ ถอดแล้วครับ โอ้ย อมหลุดแล้วครับนั่นนี่ โดนแล้วครับนี่ โดนแล้ว อู้ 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 โดนครับ โดน โดนครับ โดน โอ้ มันมาลักลี้อยู่นี่ตัวนี้ โอ้ ใส่สวยๆ ครับผม เก็บกันครับ นี่มันกันนะ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 ไปแล้ว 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 โดน โดน อู้ บักนี้ครับ บักนี้ โดนครับ โดน อู้ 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 จำรีบเลย โอ้ จำรีบเลยครับ เอาแล้ว เอาแล้ว อู้ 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 โอ้ ให้ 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 บ่ได้กินฮอดเหยื่อวะ เหยื่อดีดขึ้นเลยครับพี่ ใส่สวยๆ เก็บกันครับผม เอาแล้วครับ ตัวตึกเดียว ปลาน้อยบ่ โอ้ย กินแบบบ่ติงเลยตัวนี้ โอ้ย <laughs> ใส่ตุบเดียวครับเนี่ย โอ้ ใส่งามครับผม เก็บก่อนครับ กินอย่างเลิกเลย เอา ตอดแล้ว มีตัวครับ มีตัว คือบ่ติงตึกทีเดียว นั่น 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 โอ้ย โอ้ย ตัวน่ะ คางเหลืองแซมงามครับ โอ้ย คือสิอมบึดบ่เดียวล่ะ บ่ตอดเลย เอาครับ เก็บก่อนครับ ไปต่อไปครับผม ซุ่มอยู่นี่บ่เหรอ โอ้ ปลาจังวะ เอา เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 ได้น่ะ ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว โดน โดน โอ้ ขั้นกงนะครับ ดึงขึ้น โอ้ย โดนครับ โดน หมุนลงปลามัน ดึงเก็บบ่ขึ้น ปลาอันนี้อีกแล้วครับผม ครับ ปลาตะเพียน <laughs> ใส่ทอดกรอบแซ่บๆ ครับ เก็บก่อนครับ สรุปผลงานครับผมนี่ ได้ 8 แต้มครับผม พอได้ทอดกินกับตำบักหุ่งอยู่ครับเนี่ย ใส่สวยๆ กรอบๆ แซ่บๆ ครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่หมานปานใดดอกครับเนี่ย ก็พอได้กินแลงอยู่ครับ ทอดกินกับตำบักหุ่ง เอาครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ